สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ 14 สิงหาคม ราคาทองคำช่วงเช้า 7 โมงขึ้นไปทดสอบแนวต้าน 2,477 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นจุดสูงสุดนะคะ ทองคำเคยทำไว้วันที่ 17 เดือนกรกฎาคม แต่ยังไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้ ทำให้มีแรงเทขายออกมาค่ะ ซึ่งราคาทองคำวันก่อนก็เพิ่มขึ้นตั้ง 40 ดอลลาร์นะคะ แรงเทขายเกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดา ส่วนช่วงกลางคืนเริ่มมีแรงซื้อทองคำกลับเข้ามานะคะ หลังจากที่สหรัฐเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อ PPI เดือนกรกฎาคมออกมาต่ำกว่าตลาดคาดการไว้ เงินดอลลาร์อ่อนค่าอย่างมากเลยนะคะ ดอลลาร์อินเด็กซ์ 103.12 เหลือ 102.60 ราคาทองคำปิดตลาดเมื่อคืน 2,464 ดอลลาร์ค่ะ ลดลงไป 7 ดอลลาร์ เงินเฟ้อ PPI ของสหรัฐเดือนกรกฎาคม เพิ่มขึ้น 2.2% นะคะ ก็น้อยกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้น 2.3% แล้วก็น้อยกว่าเดือนก่อนด้วยที่เพิ่มขึ้น 2.7% แนวโน้มก็คือเงินเฟ้อลดลงนะคะ ตอนนี้ตลาดก็คาดการณ์ว่า การประชุมเดือนกันยายนน่าจะลดดอกเบี้ย 0.5% นะคะ คือวันก่อนก็ยังแบบมอง 50-50 อาจจะลด 0.25% หรือ 0.5% นะคะ ตอนนี้เห็นเงินเฟ้อออกมาก็คิดว่าน่าจะลด 0.5% ส่วนกองทุน SPDR Gold Trust เมื่อวานขายทองคำออกมา 4.03 ตันค่ะ คืนนี้พลาดไม่ได้ช่วง 1 ทุ่มครึ่งติดตามเงินเฟ้อ CPI หรือดัชนีราคาผู้บริโภคเดือนกรกฎาคม เทียบปลายปีตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 3% เท่ากับเดือนก่อน ความหมายคือทรงตัวนะคะ แต่เทียบปลายเดือนจะเร่งตัวสูงขึ้นค่ะ เพิ่มขึ้น 0.2% จากที่เดือนก่อนหดตัว 0.1% แต่ที่ให้ความสำคัญในความเห็นส่วนตัวก็คือน่าจะเทียบปลายปีนะคะ มาลุ้นกันว่าจะออกมายังไง สูงกว่าใกล้เคียง หรือว่าต่ำกว่าคาดการไว้ มีผลกับราคาทองคำนะคะ แนวโน้มราคาทองคำก็เลยยังคิดว่าขึ้นอยู่กับตัวเลข CPI นะคะ แต่ว่าความสำคัญของเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะเริ่มลดน้อยลงไม่เหมือนช่วงที่ผ่านมา เพราะว่าเฟดเริ่มเป็นห่วงเรื่องเศรษฐกิจมากกว่าเงินเฟ้อนะคะ ก่อนหน้านั้นเป็นห่วงเรื่องเงินเฟ้อ ดังนั้นถ้าเกิดออกมาสูงกว่าคาดการณ์ไว้จริงเนี่ยราคาทองคำก็น่าจะลงไม่เยอะมากนะคะ แนวโน้มระยะสั้นคิดว่าน่าจะ เคลื่อนไหวในกรอบประมาณ 2,450 ถึง 2,477 ดอลลาร์ แนวรับ 2,460 ดอลลาร์ 2,450 ดอลลาร์ แนวต้าน 2,477 ดอลลาร์ และ 2,483 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน 6 ครั้ง ขายออกช่วงเย็น 40,950 บาท เพิ่มขึ้น 200 บาทค่ะ แนวรับ 40,800 บาท 40,700 บาท แนวต้าน 41,000 บาทถ้วนและ 41,050 บาทค่ะ ถ้าเป็นการลงทุนระยะสั้นนะคะ ก็อาจจะ ขายทำกำไรออกไปก่อน คือถ้าเป็นสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยระวังนิดหนึ่งว่าอาจจะเกิดสัญญาณที่เป็น triple top นะคะ triple top ก็คือขึ้นไป ทดสอบจุด สูงสุดเดิม 3 ครั้งแต่ยังไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้ เราก็อาจจะเปลี่ยนทิศทางเป็นขาลงนะคะ อันนี้เดี๋ยวรอลุ้นว่าจะเกิด pattern อย่างนั้นหรือเปล่านะคะ คือ all time high เดิม 24777 นะคะ ถึงประมาณ 2483 ประมาณตรงนี้นะคะ ก็ขึ้นไปประมาณ 3 ครั้ง ก็ถ้าเป็นระยะสั้นคิดว่าอาจจะขายทำกำไรออกมาก่อน แต่ว่าระยะยาวถือต่อไปได้ค่ะ ส่วน Gold Future เราเล่นสั้นเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ ก็เก็งกำไรฝั่งซื้อ 2,460 ดอลลาร์ ตัดขาดทุน 2,450 ดอลลาร์ค่ะ Gold Life Future ซื้อ 2,490 ดอลลาร์ ตัดขาดทุน 2,480 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานช่วงกลางคืนแข็งค่ามากนะคะ หลุด 35 บาท แข็งค่าขึ้นถึง 15 สตางค์นะคะ 34 บาท 90 สตางค์แล้ว เพราะว่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงอย่างมากทีเดียว เงินบาทแนวรับ 34 บาท 80 สตางค์นะคะ หลุดตรงนี้ 34 บาท 70 สตางค์ค่ะ แนวต้าน 35 บาท 30 สตางค์ ส่วน USD Future แนวรับ 34 บาท 60 สตางค์นะคะ แนวต้าน 35 บาท 10 สตางค์นะคะ เทรดดิ้งตามกรอบตรงนี้ไปได้ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเงินบาทแนวโน้มแข็งค่าขึ้นนะคะ อาจจะมามอง USD Future เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ